เอาละสิครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจไปในทันทีครับวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์หลังประกาศรายชื่อทีมชาติไทยกันครับเรียกได้ว่ากระแสตอบรับจากแฟนบอลเสียงแตกมากๆเลยทีเดียวครับมาวิเคราะห์วิจารณ์แต่ละตำแหน่งว่าเซอร์ไพรส์หรือประหลาดใจมากน้อยขนาดไหนนะครับพร้อมบทวิเคราะห์อิชิอิมองการไกลสำหรับทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันเป็นไปได้ยังไงมาดูกันครับพร้อมทั้งอัปเดตสถานการณ์ของเว็บไซต์ ESPN ที่ออกมากล่าวถึงดาวยิงทีมชาติไทยอย่างมากเลยทีเดียวมุมมองไหนแง่มุมไหนมาดูกันนะครับแล้วก็มาปิดท้ายที่ท็อป 5 มูลค่านักเตะทีมชาติไทยในชุดปัจจุบันครับใครแพงสุดมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมกลายเป็นปรัชญาที่น่าสนใจไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับแนวทางของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยหลังจากที่มีการประกาศรายชื่อ 23 แข้ง ชุดที่จะประเดิมสู้ศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกับศรีลังกาในเดือนมีนาคมนี้ครับ เรื่องที่น่าสนใจและมีการพูดถึงกันเยอะมากๆสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ที่ก็เรียกได้ว่าเสียงแตกพอสมควรกลุ่มหนึ่งเนี่ยชอบก็ชอบเลยครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยโอ้โหรู้สึกจะออกไปในแนวทางที่ผิดหวังนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมกับรายชื่อที่ประกาศออกมาในครั้งนี้เนี่ยกลุ่มที่ชอบมากๆก็คือการได้เห็นนะครับตัวกุนซือชาวญี่ปุ่นเนี่ย เปิดโอกาสให้กับผู้เล่นที่ผ่านการทดสอบตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ได้เข้าสู่รั้วของทีมชาติไทยชุดใหญ่เสียทีนะครับผมขอเริ่มกันที่ตำแหน่งแรกกันก่อนเลยครับตำแหน่งที่ว่ากันว่าโคตรละเซอร์ไพรส์ก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตู คือชื่อของปฏิวัติคำไหมแล้วก็สรานนท์อนุอินทร์เนี่ยไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะครับแต่การที่มีชื่อของภูวดลพลสงครามผู้รักษาประตูจากสโมสรอยุธยาในการแข่งขันลีกรองของประเทศไทยเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทำให้แฟนบอลเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะประหลาดใจมากๆว่าเฮ้ยโอ้โห กุนซือญี่ปุ่นมีการเรียกประตูใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับก็เป็นการเปิดโอกาสนะครับเป็นคอนเซปต์ของเจ้าตัวนะถ้าใครสังเกตดูดีๆเนี่ย มือ3ของทีมชาติไทยในยุคที่มีอิชิเป็นกุนซือเนี่ยเขามักจะเปลี่ยนบ่อยมากๆนะครับเพื่อ ค่อยๆหาเพชรเม็ดงามเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆคัดกรองแต่ตัวหลักๆอย่างปฏิวัติคำไหมเนี่ยลงอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะตามสถิติมันก็ชี้ชัด คราวนี้เนี่ยมาดูในตำแหน่งกองหลังกันหน่อยสำหรับผมนะ กองหลังเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ แฟนบอลไทยเนี่ยนะครับพูดถึงกันอย่างกว้างขวางแสดงความคิดเห็นกันแบบยับเยินยู่ยี่เลยนะครับเพราะว่าโอ้โหมันมีทั้งส่วนที่แฟนบอลชอบนะครับแล้วก็ส่วนที่แฟนบอลรู้สึกประหลาดใจนะครับเอาส่วนที่ชอบก่อนนะที่ผมไปซาวเสียงมาไปอ่านความคิดเห็นแต่ละคนเนี่ยกลุ่มที่ชอบเลยก็คือการที่นิโคลัสมิคเคลสันนะครับยังคงเป็นแกนหลักในแนวรับในยุคปัจจุบัน มีทางด้านของเอเลียสดอเลาะนะครับกลับมาอีกครั้งนะหลังจากที่อาเซียนคัพเจ้าตัวไม่ได้มาติดภารกิจในลีกของอินโดนีเซียส่วนโจนาธานเข็มดีเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเข้าใจได้นะครับความคิดเห็นของแฟนๆก็สนับสนุนอย่างชัดเจน แต่อีกกลุ่มที่รู้สึกประหลาดใจนะครับที่บอกได้เลยว่าครั้งนี้หลายคนเป็นห่วงเพราะว่า ไม่มีโกอุ้มธีราทรบุญมาทันไงตำแหน่งแบ็กซ้ายก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าจะเป็นศศลักษณ์ไหประโคนไหมหรือทิตธรอักษรศรีไหม อันเนี้ยโอ้โหกลายเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากๆเลยทีเดียวครับซึ่งแน่นอนนะครับกองหลังเนี่ยนะเป็นหนึ่งตำแหน่งที่แฟนบอลเสียงแตกมากๆเลยทีเดียวครับขณะที่แดนกลางเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าคอมเมนต์ฉ่ำจริงๆนะครับเพราะว่า โอ้โหทิศทางเนี่ยออกมาในแนวชอบมากก็ชอบเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดรู้สึกเฉยๆก็เฉยๆเลย ส่วนที่ชอบมากเนี่ยนะครับมีการพูดกันเยอะว่า กองกลางที่ได้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกลับมาติดทีมชาติไทยในรอบหลายปีเนี่ยถือว่าเสริมสร้างมิติได้เยอะเลยทีเดียว การได้เห็นชนาธิป สรงกระสินธ์พี่ใหญ่นะครับมาประจำการนะครับมีชื่อของสุภโชคสารชาตินะแล้วก็เบนจามินเจมส์เดวิสเนี่ยโอ้เป็นอะไรที่แฟนบอลว้าวสุดๆเลยทีเดียว แต่ก็มีบางกลุ่มนะครับคุณผู้ชมที่เป็น FC นะครับของนักเตะที่ตัวเองลุ้นอยู่นะครับต้องบอกว่ากองกลางทีมชาติไทยตัวเลือกเยอะมากนะโอ้โหตั้งแต่ตัวรุกยันตัวคุมจังหวะเนี่ย จะหยิบจะจิ้มใครมาก็ได้นะครับหลายๆกระแสเสียงก็เสียดายที่ตัวของนิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ยังไม่ได้กลับมาติดทีมชาติอีกคำรบหรือการพูดถึงเต้พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลว่าทำไมไม่มาชุดนี้อะไรต่างๆซึ่งแน่นอนอันเนี้ยมันเป็นมุมมองของอิชิที่เขาตัดสินใจเลือกมาเพื่อจะใช้สำหรับ การแข่งขันเอเชียนคัพกับศรีลังกาละกันนะครับก็ผมก็คงไม่ได้ไปก้าวล่วงตรงนั้นแต่ก็เป็นกระแสที่แฟนบอลนะครับแอบบ่นเยอะพอสมควรแต่อย่างที่บอก กองกลางเนี่ยต่อให้เลือก perfect ขนาดไหนก็ยังไม่ perfect อยู่ดีเพราะ FC ของแต่ละคนมันก็เยอะไปหมดเนาะแต่หนึ่งตำแหน่งที่ต้องบอกว่า เสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอาจจะเพราะว่าเป็นยุคสมัยปัจจุบันผมก็แอบประหลาดใจนะว่าตำแหน่งนี้ไม่ค่อยมีคนบ่นนะครับก็คือตำแหน่งกองหน้านะครับที่อิชิเนี่ย เรียกธีรศักดิ์เผยพิมายปรเมศอาจวิไลพาทิกกูตับสั้น และก็สุพนัทเหมือนตาเข้ามาติดเนี่ยนะครับก็ผมมองแบบนี้นะสาเหตุที่อาจจะไม่ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะเพราะว่าณปัจจุบันน่ะ ตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าน่าตกใจนะ มีไม่เยอะ แล้วก็ เราดูไทยลีกเราเห็นภาพในตลาดนะครับก็ยังไม่มีใครยิงติดถึง10ประตูในฤดูกาลนี้เลยนะครับแม้กระทั่ง นักเตะอย่างสุภชัยใจเด็ดที่เป็นผู้เล่นที่ค่าตัวแรงที่สุดนะครับในทีมชาติไทยแต่ไม่มีรายชื่อในครั้งนี้ก็ยังยิงไม่ถึง10ลูกเลยด้วยซ้ำมันก็เลยกลายเป็นว่าตำแหน่งนี้นะครับแฟนบอลก็พุ่งเป้านะครับฝากความหวังไว้ที่สุพนัทเหมือนตาเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ เป็นกองหน้านะครับที่ผลิตสกอร์ให้กับทั้งทีมชาติไทยและกับสโมสรได้อย่างต่อเนื่องหลังจากกลับมาจากยุโรปเนาะ ซึ่งมองโดยภาพรวมนะครับผมพยายามไล่เรียงแต่ละตำแหน่งว่ากระแสของแฟนบอลคิดอย่างไรบ้างเนี่ยคราวนี้ ผมก็มานั่งวิเคราะห์ในมุมมองของอาจารย์มาซาทาดะอิชิบ้างนะครับว่าเจ้าตัว ทำไมถึงเลือกนักเตะแบบนี้อันนี้เป็นแค่มุมวิเคราะห์ของผมนะ สำหรับผมแล้วเนี่ยรายชื่อชุดนี้นะครับเคยพูดไปแล้วนะครับว่าเป็นกลุ่มผู้เล่นที่อายุเฉลี่ยค่อนข้างสวยมากนะครับ ในช่วง top form อะไรประมาณเฉลี่ย26ปีนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเองเนี่ยผมว่าตัวของอิชิ เข้ามาทำทีมชาติไทยในปีที่2เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเริ่มคิดการไกลนะครับมองการไกลไปถึงทัวร์นาเมนต์นอกเหนือจากเอเชียนคัพแล้วนะครับเจ้าตัวเองเนี่ย จะต้องพยายามสร้างทีมนะครับเซตระบบเพื่อพัฒนาไปสู่จุดที่ไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเมื่อไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยโจทย์ต่อไปก็คือการเตรียมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเพื่อที่จะลงแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับอันเนี้ยคือการมองที่มันชัดมากเพราะว่ากลุ่มผู้เล่นอายุไม่เยอะนะครับเยอะสุดๆเนี่ยก็เป็นพีระดลฉ่ำรัศมีกับชนาธิปนะครับที่แตะหลัก3แล้วนะนอกนั้นก็จะเฉลี่ยประมาณ20ต้นๆ20กว่าอะไรทำนองเนี้ยซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าการที่อิชิมองการไกลขนาดนี้นะครับอันนี้เป็นแค่23คนนะในลิสต์50คนเนี่ยยังมีตัวเลือกอีกหลายคนที่กุนซือชาวญี่ปุ่นเนี่ยจะสามารถหยิบเข้ามาใช้ได้ในอนาคตซึ่งผมมองว่าจุดที่จะเป็นจุดตัดสินสำคัญนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยมาถูกทางในปี 2025 หรือไม่ก็คือผลงาน ในเกมกับศรีลังกากับอัฟกานิสถานเนี่ย เราคงจะไม่ได้อะไรเยอะสักเท่าไหร่นอกจากการลองระบบนะครับแล้วก็เตรียมทีมให้พร้อมแต่เกมกับศรีลังกาเนี่ยจะบอกทุกอย่างว่า ทีมชาติไทยของเราในปีนี้ตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดและถูกต้องหรือไม่นะครับเรามาดูกันคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ หลังจากพูดถึงทีมชาติไทยของเราในแง่มุมมองของกลุ่มแฟนบอลแล้วก็ วิเคราะห์มุมมองของอิชิแล้วเนี่ย ล่าสุดนะครับเว็บไซต์ Transfer Market เองก็มีการอัปเดตตัวผู้เล่นใหม่เข้ามาแล้วนะครับหลังจากประกาศรายชื่อซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่า มูลค่าโดยรวมของกลุ่มผู้เล่นชุดนี้ไม่ได้สูงเพราะขาดผู้เล่นอย่างธีราทร ขาดธีรศิลป์ขาดสารัตไปเนี่ย ราคามันก็อาจจะไม่ได้ทะลุทะลวงถึงหลัก400ล้านโดยรวมนะแต่ว่า กลุ่มผู้เล่นนะครับท็อป5ที่แพงที่สุดของทีมชาติไทยชุดนี้ ก็นำทีมโดยพี่ใหญ่ชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับที่ มีมูลค่าทางการตลาดนะครับที่ Transfer Market ประเมินไว้ที่1ล้านยูโรในวัย31ปี ส่วนอันดับที่2เนี่ย มี2คนนะครับนั่นก็คือในส่วนของเจ้าเช็ค สุภโชคสารชาติในวัย26ปี ก็มีการประเมินอยู่ที่ประมาณ 800,000 ยูโร เท่ากับน้องชายอย่างสุพนัทเหมือนตานะครับวัย22ปีจากบุรีรัมย์ที่ 800,000 ยูโรเหมือนกันส่วนอันดับ4ก็คือนิโคลัสมิเคลสันนะครับนี่ค่าตัว อัปเกรดขึ้นมาเยอะเลยนะครับจากปี 2024 เข้าสู่ปี 2025 เนี่ยนิโก้ที่เล่นอยู่กับ OB Odense เนี่ยนะครับก็ค่าตัวอยู่ที่ 650,000 ยูโรโดยมี ผู้เล่นนะครับหลายคนเลยนะครับที่ติดอยู่ในอันดับท็อป 5 นะ ซึ่งมีค่าตัว มูลค่าอยู่ที่ 400,000 ยูโรไล่ตั้งแต่ปฏิวัติคำไหมของแบงคอกศศลักษณ์ไหประโคนจากบุรีรัมย์ปรเมศอาจวิไลจากเมืองทองยูไนเต็ดนะ แล้วก็ยังมีโจนาธานเข็มดีจากราชบุรี รวมไปถึงธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือทั้งหมดล้วนแล้วแต่มีค่าตัวค่าเฉลี่ยที่มันชัดเจนหลายคนอาจจะบอกว่าเรื่องค่าตัวเนี่ยนะครับมันสามารถมองในแง่มุมใดได้บ้างไหมเรื่องค่าตัวเนี่ยมองได้เหมือนกันนะครับมูลค่าทางการตลาดของนักเตะรายนั้นๆเนี่ยนะครับอ้างอิงจากเรื่องของอายุแล้วก็มูลค่าเนี่ยมันก็อาจจะสามารถบอกได้ถึงทิศทางแนวทางการพัฒนาของนักเตะคนนั้นๆนะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางบวกมากน้อยขนาดไหนซึ่ง เรื่องของมูลค่าเนี่ยผมพูดได้เลยว่าอนาคตบอกได้นะครับทำนายได้นะครับว่านักเตะคนนั้นเนี่ยจะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะระดับสตาร์เอเชียได้หรือไม่อย่างสุพนัทเหมือนตาเนี่ย ในวัย22ปีเขามีค่าตัวอยู่ที่ 800,000 ยูโร ดังนั้นเนี่ยถ้าวิเคราะห์นะครับถ้าฟอร์มยังเด่นต่อไปเนี่ย ถ้าในวัย 25 ปียังฟอร์มแบบนี้อยู่เนี่ยเจ้าตัวจะต้องมีค่าตัวไปถึง rate เกิน1ล้านยูโรหรืออาจจะถึง1ล้าน5แสนยูโรนะครับหรือ2ล้านยูโรก็ได้อันเนี้ยมันคือการทำนายเรื่องของอายุมูลค่าแล้วก็ฝีเท้านั่นเองครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะปิดท้ายที่อาเซียนอัปเดตละกันนะครับเมื่อกี้แอบเกริ่นถึงสุพนัทเหมือนตาช่วงนี้ดังแบบจัดๆเลยนะครับหลังจากมีส่วนยิงประตูสำคัญพาบุรีรัมย์นะครับเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายฟุตบอล AFC Champions League Elite เนาะ ทางด้านของสื่ออย่าง ESPN นะครับก็ได้คลอดบทความที่น่านำมาเล่าและมาขยายให้คุณผู้ชมฟังกับมุมมอง ของสื่อในย่านอาเซียนนะครับที่มองว่าสุพนัทเหมือนตาเนี่ยนะครับมีทิศทาง และก็พัฒนาการที่โดดเด่นนะครับโดยอ้างอิง <coughs> ผ่านการเปรียบเทียบ กับนักเตะรุ่นเดียวกัน ก็คืออาริฟไอมานของทีมชาติมาเลเซีย ที่ทาง ESPN บอกว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดในอาชีพการ ค้าแข้งนะครับอย่างช้าๆแต่มั่นคงนะครับ โดย ESPN บอกว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับถือเป็นดาวรุ่งและก็ดาวโรจน์ของ วงการฟุตบอลอาเซียนณปัจจุบัน อ้างอิงจากเกมที่บุรีรัมย์เจอกับยะโฮเนี่ยทั้งคู่ถูกยกย่องว่าเป็นนักเตะระดับสตาร์ทั้งที่อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับ แล้วก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับในแง่มุมของสุพนัทว่ากำลังเดินเข้าสู่ทิศทางแห่งความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับคือสุพนัทเนี่ยวันนี้ไม่ได้กลายเป็นแค่ตัวเลือกของบุรีรัมย์แล้วนะครับในวัย 22 ปีเนี่ยนะครับทาง ESPN บอกว่า ออสมาลอสกุนซือบุรีรัมย์เนี่ยมองว่าสุพนัทเป็นสมาชิกสำคัญในแนวรุกเลยนะครับซึ่ง ESPN บอกเลยนะว่าการมาของสุพนัทเนี่ยมันเหมือนลดประสิทธิภาพของ playmaker อย่างลูคัสคริสปิมไปเยอะเลยปกติใครจำกันได้ก่อนสุพนัทมาเนี่ยตัวของลูคัสคริสปิมเนี่ยจะยิงประตูได้เยอะมากนะครับแต่วันนี้เนี่ย บทบาทของคริสปิมก็ ลดในเรื่องของการทำประตูไปนะครับแต่กลับมาเป็น อาวุธเนี่ยนะครับเปลี่ยนมาเป็นสุพนัทเหมือนตานะครับถึงขั้นที่ ESPN มองว่าบางทีบางครั้งเนี่ย ตัวของสุพนัทเนี่ยเหมือนเป็นศูนย์กลางในการทำประตูด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะเพราะว่า มันอย่างน้อยมันก็มีนักเตะไทยที่เป็นศูนย์กลางในช่วงที่โอ้โหบุรีรัมย์ในการแข่งขัน AFC Champions League Elite เนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยผู้เล่นต่างชาติแต่ตัวตัดสินก็คือสุพนัทเหมือนตานั่นเองนะครับไม่แปลกใจเลยนะครับที่ ESPN จะเคยทำนายไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าอนาคตเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เห็นศุภณัฏฐ์เหมือนตาเล่นในไทยลีกอีกคำรบก็ได้นะครับซึ่งคำทำนายนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ อนาคตเท่านั้นคือคำตอบนั่นเองครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยรวมไปถึงอาเซียนอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ